สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ยุทธฟรีสไตล์มาอีกแล้วครับ ห่างหายไปนานวันนี้มาแล้ว มากับทรงผมใหม่ครับทำสีผมมาใหม่สีขาว โควิดครับพี่น้องโควิดน่ากลัวมาก ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ วันนี้มานำเสนอนี่ครับ วันนี้อสมอีกแล้วครับ คิดถึงอสมเสื้อกั๊กอสมแบบใหม่ครับ ตัวนี้ ราคาเบาๆพี่น้อง399 บาท นี่ครับ399 บาท แต่จะเป็นแบบปักลงตัวนะครับ ไม่ใช่ตีนตุ๊กแกเหมือนตัวก่อนๆปักลงในเสื้อเลย เนี่ยครับ สวยงามมาก ด้านหลังก็สวยงาม นี่ครับ ตรงกระเป๋ามีซิปนะครับ กระเป๋ามีซิป ซิปซ้ายขวา399 บาทครับผม แต่ด้านในไม่มีซับในนะครับ แจ้งไว้ก่อนไม่มีซับใน แต่ผ้าก็ใส่สบายครับ ไม่มีซับใน แต่ก็สวย399 บาทครับผม มีทุกไซส์ มีทุกแบบ399 บาท จะเอาเป็นเซ็ตก็ได้ เป็นเซ็ตก็เป็นมีหมวกด้วย ตัวนี้โลโก้ตัวนี้สีเหมือนกันมาก สีเดียวกันเลย ใกล้เคียงที่สุดเลยสีนี้ หาใหม่ได้ละ สีนี้ตรงกันเลย เสื้อ399หมวกทุบราคาเหลือแค่129 บาทครับ นี่ หมวกเป็นตัวปรับตัวเลื่อนด้านหลังครับ ตัวปรับงานสวยนะครับ ไม่ใช่ว่าขายถูกแต่งานไม่สวยไม่ใช่นะ ปักด้านหลัง นี่ งานสวยๆธงชาติด้านข้างสองข้าง หมวก129 บาท เสื้อ399 บาท ที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่นครับ โดยผมยุทธฟรีสไตล์ มานำเสนอมารีวิว สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมที่เบอร์โทร เอาวันนี้เอาเบอร์ใหม่ เบอร์เก่าเหมือนจะมีปัญหา add ไลน์ไม่ได้ เอาเบอร์ใหม่เลยครับ 0896272283 0896272283 บันทึกเบอร์และไลน์ขึ้นเด้งขึ้นเลยครับ เบอร์นี้แหละ พี่น้องที่ชอบ ฝากด้วยนะครับ ราคาเบาๆ ผ้าเนื้อดีหลายท่านอาจจะถามว่าเป็นผ้าอะไร ผ้ารีวายนะครับ เป็นผ้ารีวาย ผ้ารีวายงานสวยนะครับ อยากจะขายให้มันถูกๆ เสนอดั้มราคาให้พี่น้องไป นี่คอก็ใส่ได้สองแบบเหมือนเดิม พับลงก็เป็นคอวี ไม่ต้องรูดขึ้นเยอะก็เป็นคอวีได้ หลายท่านอยากใส่คอวี นี่ คอวีได้ นี่ ใส่เป็นคอบัว สวยกว่า นี่ครับ399 บาทครับ คลิปนี้ไม่สั้นไม่ยาวกำลังดี เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากด้วยร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่นโดยผมยุทธฟรีสไตล์ครับ คลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ